โอเคค่ะกำลังเดินทางต่อแล้วนะคะ เราออกจาก สักการะองค์ย่าโมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินทาง มุ่งหน้าสู่สุรินทร์ค่ะ มารอดูว่าคุณพี่เขาจะแวะที่ไหนอีกนะคะ จะแวะที่ไหนอีกไหมคะ
อะไรนะ
Stop somewhere again?
ไม่
ไม่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ เออ ไม่รู้ครับนะคะ ไม่รู้ครับ อ๋อ record ให้แล้ว ฮัลโหลจ้า ตอนนี้เราอยู่บุรีรัมย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแถวสนามช้างเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกันต่อจ้ะ ก็แวะตลอดทางเลยจ้า คุณชายเขาแวะตลอดค่ะ เออนะ โอเค เดี๋ยวได้เจอกันนะคะ ดอกไม้สวยมาก ฉันชอบนะ เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เขตที่บ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ท่องเที่ยวนะคะ เรียกว่าห้วยระไซนะคะ นี่ทะเลสาบนั่นเอง เซาะกราวค่ะ ดูนะคะ นี่บรรยากาศค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ซูมก่อน
Следуйте по маршруту. Следуйте по маршруту.
Slowly.
Через 4,1
Maybe I will saw my student somewhere because today is Saturday. Yes. นี่ Let's see. นี่ Lake. Why like raining like this? The weather like
ใช่
ready to ฝนตก
ใช่
เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน ไป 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 ไม่มีเลย my student ไปไหนหมด ดูวิว ไม่มีคนเลย คนไม่ค่อยเยอะ ออกคนเยอะไอไม่รู้ มันมี lot of car ลูก
อ้าว
เออ เราจะถึงบ้านเราแล้วจ้า อ๋อ จะถึงบ้านแล้วค่ะ อีกนิดนึง อึดใจเดียว <laughs> เออ You remember my house? Where is my house? ไม่ใช่ <laughs> Go straight. เออ มีดอกไม้สีเหลืองเห็นไหม เฮ้ย มีดอกไม้บานแล้ว Go straight. ไปเลย Drive slow ทำไม นี่
Here?
Yes.
ไม่มีใคร
มีสิ ไม่มีใครอะไร เอ้ยถึงบ้านแล้วจ้า โอเค ที่รักที่รัก stop, we'll do something, stay. เออ คนเขมรคนเขมรเข้าใจไหม เออ อ่ะเขมรสไตล์ เออ เออ Yes. โอเค
Can park car here is okay?
Yes, I'm back here.
Nobody. Maybe it's your father wants to.
No, after she work outside. Oh, she work inside. Yes. Try.
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
อืม
เออ อร่อยไหม
เปรี้ยวมาก
เออ สวัสดีค่ะ ไปไหนจ๊ะ เอาไปตลาด โอเค Why you don't ซื้อไอศครีม my
ไม่มี
cousin? Really?
หมดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ ถึงประมาณตอนบ่าย 3มั้งบ่าย 3:30บ่าย 3
มันครบอยู่
อือฮึกินได้
ไปถึงบางนา
เน่าเหรอ มันครบอยู่หรือเปล่า
อืม
อืม
Shoes is soft.
ที่รัก
Still hard. ไม่มี เออ เก็บละมุดจ้า เดี๋ยว โดนเหยียบนะคะ
But it's hard.
Yes, too hard.
Okay.
ไม่มี soft ใช่ไหม
อืม
Yes. Not ready. ไหนๆไปดูต้นทุเรียน
ไม่มีน้ำ
โอ้มีกล้วยใหญ่เลยสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเรียนโอ้ my God.
สวัสดีครับ
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีข่าวดี
กระรอกที่ว่าเราเห็นกระรอกด้วย
ฮะ
ไปแล้ว
ดูกัน โอเค โอ้
มาจากภูเก็ต
เออ
แล้ว
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว มีลูกแล้ว
ดูขาที่ยาวถึงพื้นเลย
ไหนหันหน้ามานี้เหมือนไหม
ก็เกือบเหมือน
Face or not มีลูกแล้ว
Same same
same same อยากจะ
จมูก จมูก same same
ต้อง
มอสัตว์เก
ไม่ต้องไปเสริมแล้วเสริม
เกือบแล้วเดี๋ยวไปเสริมนิดนึง
ถ้าเอาไปเลี้ยงต้องเสริม
ตาตา
ใส่ได้
เสริมจมูกแล้ว
same same
จะเสริมให้เหมือน
เสริม
daddy นี่วันนี้สไลด์ต่อ
เอาไปกิฟ
มีนางเอกมวยนกกิมเจี๊ยบเลยจ้ะ
เอาไปสักหนึ่งคนไป
ก็มันไม่มีทำยังไง
เหรอไม่
บัตรหูให้เยอะดีจ้ะ
ได้คุย
น่นางงามมันนี่มันจะเตยหน่อยแต่เตยหน่อย
ไป
ยากินเนื้อเตย ใครกินตะรัวหน่อยได้
ไอวิวไปทูซีพัชชาก่อน
โอเค
อยากพาไปเดิน
เอาเรื่องออกกำลังกายค่ะสุดได้อย่างไร
แล้วนำเดินรอบเปียงเนี่ย
น้อยอะไรชื่อรถโมเดลเป็นเยอะ การฟัง
พัชชาไม่ก็ซิ่งนะ อันดีๆค่ะ รถซิล หอมมากเหรอ หอมมากเลยค่ะ
อ๋อ มีดอกไม้ อันนี้ดอกไม้อะไร
นี่ มาทางนี้ ฮะ
ดอกไม้อะไร
ไม่รู้
เดี๋ยว
ใช่
โอ้
ไม่รู้ พาเดินรอบหนองในหมู่บ้านจ้า
ดอกไม้
Yes ดอกไม้สวยมาก Very beautiful ไปแล้วค่ะ
This one have none.
Yes <laughs> บอกนางว่ามีหนอนนะคะต้นนี้
อ๋อ
สวย
ไปของ
Go this way.
ชอบไหม
Yeah, it's beautiful.
สวยมาก
And after this one, you know?
Yes.
Oh. Me, honey, huh?
This one like fruit.
Cucumber.
ไม่ใช่ cucumber <laughs> มันกินไม่ได้ มันไม่ใช่ cucumber ค่ะ
Can I die? This one not sweet?
No, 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 no.
Smell.
เอ๊ะเหม็น
Hmm?
เอ้ย
Truck is sweet. Look.
ที่รักไม่มีใครกินหรอก ยูจะกินคนเดียวก็กินไป
Okay.
No ที่รัก
Like tamarind.
อายุกินยูก็กินไปไอไม่กิน
Green.
เอาดูเคาะ
Have to open, but it's difficult to open. But it's sweet.
เอ้ย เออ เอาเข้าไป อะไรอ่ะ ไม่เอานะ
Try, try.
ไม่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  ไม่ I ไม่ try no ที่รัก
Just try a little bit.
nobody กิน Don't eat, don't eat.
Just try.
ไม่ try I ไม่อยาก try ที่รัก <laughs> ที่รัก and after you ปวดท้อง go hospital is okay กินอะไรไม่รู้เรื่อง
Okay.
non stop
Like tamarind, yeah.
ปิงปอง กินได้แบบ not กินที่รัก your stomach is not same คนไทยเข้าใจไหม
ใช่
นี่บรรยากาศนะคะบ้านเราอุ้ยสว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 ยเราจะเดินเล่นรอบๆนะคะ
This side?
<laughs> ไปละ เออ <laughs> โอ้ my god มดแดงจ้า อืมหืม อืม มดแดงกัด My god แล้วก็ไปไม่รอฉัน ทำร้ายฉันอีกแล้ว สองคนนี้ โอ๊ย มดเต็มเลย
อ๋อ
ไปอยู่เข้าใจไหม ไป
เขาที่เหยียบอะไร
ฮะ
วางมือแล้วก็ยก
ไม่ได้ it's dirty dirty
Oh, look, can swim. ว่ายน้ำได้
<laughs> เออหมาว่ายน้ำได้ but น้ำ is dirty มากที่รัก
ขนาดหมาตัวเล็กยังว่ายน้ำได้เลย
ใช่ หมาว่ายน้ำได้ค่ะ หมาว่ายน้ำได้ค่ะ
อืม อันนี้อะไร
มันเป็นลูกอะไรอะ Fruit from this tree. Yes.
อืม
ระวังมดนะ มดแดงเยอะนะ ที่รัก Red ants เยอะแยะ
Here?
ใบมีเยอะแยะ Yes, I walk.
อ๋อ อ๋อมด
ใช่
แดง
มดแดง
มดแดง
มดแดงกัด
อืม
กัดเจ็บ
กัดเจ็บด้วย ปั๊มน้ำมัน นี่ สวน รอบ หนองน้ำบ้านเรานะคะ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
มด go inside ไม่กางเกง
มด My God.
เออใบมี
Oh my God.
จริงๆ
<laughs> แค่สวยมาก
Yes.
Take photo.
โอ้ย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  มดมันเข้าอ่ะ ระวังตกนะพี่เจ้ย